สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง เฮดเดอร์ กันนะครับ ไปที่เมนูการจัดการโมดูลครับ เลื่อนมาลงมาข้างล่างเรื่อยๆ จะเจอเมนู เฮดเดอร์ ครับ เข้าไป คลิกเข้าไปนะฮะ เฮดเดอร์ จะมีหมวดการจัดการด้วยกันสองหมวดก็คือจัดการ เฮดเดอร์ กับปรับแต่งโมดูล จะง่ายๆคล้ายๆกับ footer นั่นเองฮะ ไปดูจัดการ เฮดเดอร์ ก่อนนะครับ จะมีเมนูย่อยอยู่เมนูหนึ่งคือนั่นนั่นก็คือเมนูบาร์ คลิกเข้าไปที่เมนูบาร์เราจะพบกับข้อมูลเมนูบาร์ เฮดเดอร์ ก็คือส่วนไหน เดี๋ยวมาดูที่นี่กันนะหน้าเว็บ ก็คือส่วนนี้เอง เป็นบาร์ในส่วนนี้ที่เราจะจัดการกับลิงก์มัน มาดูกลุ่มลิงก์ครับ ก็ add ไปแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น ไม่เหมือนกับ footer footer เราจะทำการ add ทั้งหมดสี่จุด แต่ว่า เฮดเดอร์ เราจะ add แค่จุดเดียว นั่นคือเลือกกลุ่มลิงก์ที่เราต้องการ add เข้าไป นั่นคือเมนูหลัก เลือกเข้าไปเมนูหลัก เมนูหลักกดบันทึก แล้วก็จะได้ เฮดเดอร์ ตรงจุดนี้แสดงออกมา ลิงก์มีจำนวนเท่าไหร่ใน เฮดเดอร์ ก็จะแสดงออกมาตรงนี้ทั้งหมด ท่านก็จะพบกับเมนูต่างๆดังนี้ ไปที่การปรับแต่ง เฮดเดอร์ ครับ ปรับแต่งโมดูลที่เป็น เฮดเดอร์ การปรับแต่งจะมีอยู่แค่ด้วยกันอยู่ประมาณสามส่วนด้วยกัน นั่นก็คือการปรับแต่งรูป เฮดเดอร์ สังเกตว่าถ้าท่าน browse ไฟล์ตรงจุดนี้ไป แต่ตรงนี้เราเรากำหนดไว้ว่าต้องเป็นไฟล์ที่มีความกว้าง หนึ่งพัน นะฮะ ก็คือเมื่ออัปโหลดขึ้นไปแล้วก็จะได้รูปในลักษณะนี้ขึ้นมา เป็นรูปของ เฮดเดอร์ นั่นเอง มาดูการปรับแต่งเมนูบาร์ การปรับแต่งเมนูบาร์ก็เหมือนกัน ดูที่สีตัวอักษรเมนูบาร์สีขาว ก็คือส่วนนี้เป็นสีขาว สังเกตดูนะฮะ การแสดงพื้นหลัง ถ้าเป็นรูปภาพก็จะได้ ตอนนี้เลือกเป็นรูปภาพ หรือจะเลือกเป็นสี กำหนดสีแล้วก็ให้เลือกต่างๆนี้ สีพื้นหลัง เส้นขอบอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเป็นรูปภาพก็จะให้ทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป ตรงนี้ก็คือจุดไหน นั่นก็คือจุดนี้นั่นเอง พื้นที่รอบๆบริเวณนี้ที่เป็นเมนูบาร์ เรามาดูกันว่าเราบอกว่าลักษณะการทำซ้ำเป็นซ้ำในแนวนอน รูปขนาดนี้แหละ แต่ทำซ้ำในแนวนอนก็จะได้ลักษณะการแผ่ออกมา ตามตามรูปที่เห็นนี้ครับ ปรับแต่งเส้นคั่นระหว่างลิงก์บนเมนู สีเส้นคั่น สีอ่อน สีเข้ม สีขั้น สีทึบเนี่ยครับ ก็เหมือนกับที่เคยกล่าวมานั่นก็คือ สังเกตว่าเส้นเส้นคั่นตรงนี้จะมีสองสีด้วยกันคือสีอ่อนด้านซ้ายมือกับสีทึบด้านขวามือ เมื่อเราทำการแก้ไขณจุดนี้ไปแล้ว สีก็จะออกมาตามนี้เลย นี่คือส่วน เฮดเดอร์ ทั้งหมดที่เราทำการจัดการเองครับ เมื่อแน่ใจในการจัดการแล้วกดบันทึก เป็นอันว่าจบการจัดการ เฮดเดอร์ เรียบร้อยแล้ว ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ